กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมจากคลิปที่แล้วที่เราไปดูกัน สร้างรายได้จากแอป tiktok นะครับช่วงนี้ แอป tiktok ก็มี อัปเดตมาใหม่ ซึ่งเป็นการเชิญเพื่อนแล้วก็ หารายได้ให้มากกว่าเดิมแล้วก็มียอดเงินที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ มีการเชิญเพื่อนแบบใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูว่าวิธีการสร้างรายได้แบบจริงจังจาก tiktok นี่เป็นไงนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปในแอปกันเลยนะครับผม โอเคก่อนอื่นนะครับผมใครที่ยังไม่เคย ดาวน์โหลด TikTok ก็ดาวน์โหลด TikTok มาครับผม ก็ขอโทษนะครับแล้วก็ไปที่ เมนูที่ เขาเขียนว่าชั้นนะครับผมแล้วไปข้างบนนะครับผม กดข้างบนตรงที่มีลูกมีเครื่องหมาย TikTok เป็นวงกลมสีเหลืองเป็นเหรียญนะครับผมกดเข้าไปนะฮะ โอเคเราเข้ามาปุ๊บใช่ไหม โอเคตอนนี้เราก็ผมก็เชิญเพื่อนไปนะฮะดูเชิญเพื่อน10คน ก็จะได้นี้นะ จะได้นี้ เห็นไหมเนี่ยได้10 บาทตรงนี้เห็นไหม เชิญเพื่อน3คนดูนะ ก็จะได้ตรงนี้ดู ดู เดี๋ยวผมวงกลมให้ดูนะ3คนก็จะตรงนี้เห็นไหมตรงนี้18 บาทนี่ แล้วก็เวลาเพื่อนเล่นครบ15 นาทีก็ได้18 บาทนะฮะ แล้วก็ การเชิญเพื่อนนะฮะให้ทุกคนกดตรงนี้เลย ปุ๊บแล้วก็มันจะลิงก์มาหน้านี้ โอเค หากใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับผมให้ใส่รหัสตัวนี้นะครับผม แล้วคุณจะได้รับไปเลย10 บาทหรือว่า18 บาทนะฮะ ตัวนี้นะครับผมคัดลอกไปเลยก็ไปใส่เลย G0493981 นะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ตรง ข้างล่างนะครับผมจะวางโค้ดรหัสเชิญไว้ข้างล่างให้ทุกคนได้ไปใส่กันนะครับผมก็ช่วยๆกันไปเนาะ ก็ใส่กันไปเลย ผมไม่ได้บังคับให้ใส่ของผมนะครับผมแต่ว่าถ้าหากใครไม่มีรหัสเชิญนะครับผมให้ใส่ของผมนะครับผมใครที่ยังไม่เคยไม่รู้ว่าวิธีการสร้างรายได้จากแอป TikTok เขาสร้างกันยังไงก็มาดูเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ครั้งแรกที่เข้ามาเนี่ย ให้ทุกคนกดไปตรงนี้เลยกดตรงไปตรงเนี้ย ตรงนี้นะ ตรงนี้ข้างไม่ใช่ตรงนี้โทษที ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงที่เนี่ยตรงที่ผมเนี่ยกดไปตรงนี้ปุ๊บผมกดไปปั๊บให้ไม่เห็นไหม มันจะวิ่งมาตรงนี้เนี่ย เราก็จะกดข้างบนที่สีเหลืองที่ผมบอกโอเค ให้ทุกคนเข้าไปปุ๊บแล้วก็กดไปที่เชิญตรงเนี้ยหากใครที่สมัครมาใหม่นะฮะก็ให้ใส่รหัสโค้ดเชิญตรงเนี้ย เพื่อเป็นการเปิดแล้วนะเปิดการ สร้างรายได้หรือว่าการ เชิญเพื่อนนะครับผมให้ใส่รหัสตัวนี้เข้าไปนะฮะ ตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะตรงนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แหละ ถ้าใส่ของผมฮะนี่ครับผม เออเนี่ย กดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยใส่ตัวนี้เข้าไปโอเค แล้วคุณเห็นไหมเพื่อนเพื่อนที่ผมเชิญไปให้เขาดูผมก็ได้ตังค์นะฮะ เนี่ยผมถอนมาแล้วผมมีประวัติการถอนเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาให้มาดูผมจะมาให้ทุกคนดูประวัติการถอนของผมนะครับผมโอเคงั้นสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปของผมจนจบนะครับ ให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ